ไส้กรอกเจ้าดัง ต่อคิวซื้อโคตรนานกว่าจะได้กิน
คุณขออาหารกินหน่อยได้ไหม
โอ้ยน่าสงสารจังเลย อันนี้อาหารของผม กูไม่ให้มึงหรอก คนจนอย่างมึงอ่ะ ไม่ต้องกินหรอกของดีๆอ่ะ แล้วมึงรู้ไหมกูเป็นใคร กูอ่ะคือพนักงานบริษัท เอ บี ซี Company บริษัทเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลก มูลค่าร้อยกว่าล้าน หัดเจียมตัวซะบ้าง แล้วมึงไม่ต้องมาโดนตัวกู มึงจำใส่หัวมึงไว้ ถุย
เออทำไมคนยากไร้น่าสงสารจริง
เฮ้ยแอมเป็นไงบ้างเพื่อนช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆว่ะ
แค่กูก็เหมือนกันหน่อยอะงานการก็ไม่ค่อยจะมีเฮ้ยทำไมพวกเราสองคนยังไม่รวยกันสักทีวะเฮ้ยหรือว่าพวกเราต้องไปทำงานดำกันแล้ววะเพื่อน
งานดำขโมยของเป็นโจรเงี้ยเหรอวะ
กูคิดว่างั้นว่ะเพื่อนมึงคิดว่าโจรอะรายได้ต่อวันเท่าไหร่วะเพื่อน
โอ้ยขโมยของก็น่าจะได้เยอะอยู่มึงจะเอาจริงเหรอทำจริงเหรอ
ถ้ากูทำจริงแล้วติดคุกขึ้นมามึงจะไปช่วยกูไหมเพื่อน
โอ้โหไม่มีเหตุผลให้กูต้องทิ้งมึงเพื่อนเพื่อนรักอย่างนี้
เนี่ยมึงนี่แม่งเพื่อนแท้จริงๆเลยเหรอเพื่อน
แน่นอนเพื่อน
มีอะไรช่วยช่วยเหลือกันนะเพื่อน
กูไม่ทิ้งมึงแน่นอน หัวหน้าสวัสดีครับ
อืมสวัสดี คือในบริษัทเราเนี่ยผมคิดว่ามีการฉ้อโกงกันเกิดขึ้น ผมคิดว่าน่าจะชื่อนายสิริสินคงคางามมั้ง
นายสิริสินคงคางามเหรอครับชื่อเล่นเขาชื่อเนปจูนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับน่าจะใช่ครับผมอยากให้คุณตรวจสอบหน่อย
คือหัวหน้าต้องการให้ผมเป็นสายให้เหรอครับ
ใช่ครับผมอยากให้คุณตรวจสอบคนคนนี้หน่อย
ได้ครับหัวหน้า
โอเครู้เรื่อง ผมมีพนักงานใหม่มาให้พวกคุณรู้จัก เขาชื่อ คงคางาม
เฮ้ยไอจูนเป็นไงมาไงเนี่ยทำไมทำที่นี่วะ
อ้าวแอมเฮียเป็นไงบ้างวะ
มาเพื่อนเพื่อนมานั่งก่อนมา โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย
เฮียสบายดีปะวะ
สบายดีเดี๋ยววะ
เอ้ย รู้จักกันนี่ ฝากดูแลเด็กใหม่ด้วย
ได้ครับหัวหน้าเดี๋ยวผมดูแลนี่เอง
อุ้ยโทษทีแบบพอดีเข้าน้ำมาโคตรปวดท้องอ่ะอ้าวอันนี้พนักงานใหม่แล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ย
นี่พนักงานใหม่
โอ้ชื่ออะไรเนี่ยเรา
เนปจูน
โอ้เฮ้ย
นายชื่ออะไร
เฮ้ยอันนี้เราชื่อตู่เราชื่อหยอกเล่นหยอกเล่นนะเราชื่อธนพัฒน์เอง เป็นแค่แบบพนักงานทั่วไปแถวๆนี้แหละ
โอ้ยเราเหมือนกันเลย
มีอะไรก็ช่วยก็ได้ดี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 เราตาม
ยินดีได้รู้จักนะ
นะ เดี๋ยวเราปวดท้องแล้วเราไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหลกูรู้นะว่ามึงดูกล้องอยู่ เดี๋ยวมึงช่วยลบคลิปกล้องออกให้หน่อยเดี๋ยวกูแบ่งเงินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
งั้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมล่ะ
โอ้ สามสิบเถอะอย่าต่อเลย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้นะ
สามสิบโดดลบให้ตอนนี้เลย เนี่ยกำลังจะลบแล้วเนี่ย
โอเคดีล
โอเคโอเค
มึงเห็นในคลิปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เห็น
มีคนโทรมาดีลกับมึงยังว่าให้ลบคลิปออก
ไม่มี
เขาให้มึงกี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบ
สามสิบ
อืม
พูดความจริงนะ
เฮ้ย
กูให้มึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ใจนักเลงอยู่แล้ว
มึงกู้คลิปไอ้นั้นมา แต่มึงลบคลิปของกูซะ
นี่ใจนักเลงว่ะเพื่อน ไม่คิดว่ามันน้อยเกินไปวะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
คนละครึ่งว่ะห้าสิบ
ห้าสิบใช่ไหม ขาดตัวนะ
ไปเพื่อนได้เลย
ตามเดียว โอเค
เออ
อย่าทำให้เสียใจแล้วกัน
ไป
<laughs> เป็นไปตามแผนแค่นี้ภารกิจก็เสร็จลุล่วงแล้ว สวัสดีครับหัวหน้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
งานที่สั่งไว้ได้หรือยัง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวส่งให้เลยครับ
สำเร็จแล้วสินะ ถ้างั้นลวงต่อไปละกัน
ตอนนี้ก็ดีนะ
เฮียกราฟกำลังขึ้นเลย
ในกลุ่มพวกนายอะมีคนร้ายอยู่
เฮ้ย ใครใครล่ะครับ
ก็สองคนที่อยู่กับนายไง ส่วนไอ้ ซี ซี ที วี อ่ะมันหนีไปแล้ว
เรื่องอะไรกัน ขอโทษเพื่อน
ตามจริงแล้วปรึกษาให้กับหัวหน้าของกู ส่วนไอ้เนี่ย เป็นคนมอบ
จบจบว่าจบ